โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนบางบานนะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องสื่อมวลชน ท่านผู้ปกครองน้องๆแล้วก็ น้องๆนักกีฬาที่น่ารักทุกท่านครับ
ที่หนึ่งเหรียญทองที่สองเหรียญเงินที่สามเหรียญทองแดง วัดหนองเกตใหญ่ขึ้นนำมานิดหน่อยครับโอ้โหมาที่ถุงเท้าแล้ววัดหนองเกตใหญ่ พริกอารีนะครับวัดหนองเกตใหญ่ กลับบ้านไปเมื่อวานนี้ก็ฝึกแต่งตัวทั้งวันเลย ตีคู่นะครับ Darasamutr ใส่นาฬิกานะครับ Darasamutr ร้านค้าอยู่ตึกโรงเรียนวัดมโนรมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับรถไฟ ไปเรือโอ้โหเร็วมากสูสีสูสี เมฆที่หนึ่งที่สองที่สามโอ้โห ยังสูสีกันอยู่นะครับใส่เสื้อ เลือกง่ายครับแต่โอ้โหยังโดนมาเลยครับข้างส้มครับ เลยตาตุ่มยังใช้ได้เลยยังไงไม่เป็นไร เลยตาตุ่มก็พอเลยตาตุ่มก็พอโอ้โหนาฬิกาแล้วไวมาก การโชว์นาฬิกาครับโจทย์ยากสุดของเด็กนะครับ ใส่ข้อมือ วัดลาดวัดลาดมาเอาครับวัดลาดใส่หมวก วัดลาดใส่รองเท้า อย่าเหยียบส้นก่อนตีคู่อย่าเหยียบส้นอย่าเหยียบส้นอย่าเหยียบส้นครับ ให้ให้น้องนั่งพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวแขนจะเป็นตะคริวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม้ด้วยนะครับรอตกไม้ด้วย ช่วยกันรอตกไม้ด้วยนะครับ ไม้สาม ไม้สี่ อย่างว่าครับเด็กอนุบาลจะไปสู้เด็กป หก ได้ยังไง นะครับ ผมก็ไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ อย่างว่าแหละครับเป็นอันว่า Darasamutr เป็นรองชิงชนะเลิศครับ จะตามก็ไปซ้ำอีกนะครับไม่หนำใจ เอ้ย สูสีแล้วครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นๆนั่นแหละ
เอ้ย
ไม่เสียแรง
สาธิตพิบูลบำเพ็ญครับ เอามากนะครับ โอ้โห กินนิ่ม เอา งึกงึกงักงัก โอ้โห อายุเลยต่างกันเยอะนะครับ หนึ่งสองสาม เด็กหญิงเยาวลักษณ์ละเลิศเด็กหญิงนิชากรงามนิยยาหก เออ และเด็กหญิงหทัยพัฒน์ผาติเสนะครับ หนึ่งสองสาม การแข่งขันและก็บอร์ดทีมกีฬารวมนะครับ และเป็นที่กองอำนวยการครับคุณไกรสารรับหน้าที่กองอำนวยการครับ และกับน้องโอ
ฮัลโหล test สวัสดีครับ ศูนย์แปดสี่สี่สองห้าห้าเก้าเฮ้ย One two three four สวัสดีครับพร้อมที่จะมาสนุกกับน้องกายหรือยังครับ มาสนุกกันเลย ฉันดูยังไงบอกไว้ว่าฉันมันดีเคลียร์ได้เลยถ้ามีเธอเข้ามา ฉันก็เพราะโทรไปบอกรักเธอจากเวลาไม่ให้เธอต้องรอฉันอย่างเดียว ไม่ได้ฝัน ก็มันชื่นใจ อยู่ตรงไหน ใจตัวไม่ได้ ใจคิดต่อ แค่ว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดนิดนิด กำลังนึกถึงอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนเพิ่งได้ฟังหูฉันจะรีบบอกว่า I love you และที่ที่เธอเข้ามา
แม่ มากันแบบไม่สนใจพิธีกรฉันจะมาของฉันเออชุดแบบอลังการมาก เสื้อผ้าหน้าผมรวมแล้วหมื่นห้าผู้ปกครองจ่ายไม่อั้นนะคะโรงเรียน Darasamutr นั่นเองนะคะเป็นโรงเรียนกับน้องกายนั่นเองนะคะโอ้โห เธอไม่ไม่สนใจพิธีกรเลยเหรอหรือแบบลงไปได้แล้วไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียน Darasamutr ค่ะ
Hi, Barbie.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Oh, I'm having so much fun!
มองเห็นฉันยังเชียร์ใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียน Darasamutr ค่ะ โอ้โห
การต่อไปที่เราได้ชมไปเมื่อกี้นี้นะคะเป็นการเต้นเชียร์ลีดเดอร์นะคะได้รับรางวัล รางวัล รางวัลชนะเลิศค่ะ การประกวดเชียร์ลีดเดอร์หญิงนะคะเด็กหญิงธนาพรชื่นใจเด็กหญิงอารยาเทสะบำรุงเด็กหญิงนภาพัฒสอนสมานคงศักดิ์เด็กหญิงนานามิมัสโอดะเด็กหญิงบุญสิตาแสงอรุณเด็กหญิงมินตาพงมงคลเด็กหญิงพีรดาสุรสุสารเด็กหญิงกันทิชาศรีมงคลเด็กหญิงอินทิสานิพานิพารัตน์และเด็กหญิงชนกนันท์วรพัฒน์สอนค่ะ นะคะแล้วข้างหน้านักกีฬาหันหน้าไปโชว์ตัวลูกวันนี้ยืดเต็มที่เลยหนูได้เหรียญทองมายืดให้เต็มที่เลยยิ้มหวานๆให้เพื่อนด้วย นะคะนี่คือพี่ๆเพื่อนๆของเราที่ไปรับรางวัลมานะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราอีกครั้งหนึ่งนักกีฬายืนอย่างเข้มแข็งที่ลูกยืนให้เข้มแข็งเลย นะคะนอกจากนี้นะคะที่เพื่อนๆพี่ๆของเราได้รับเหรียญมาแล้วนะคะเรายังได้รับรางวัลเป็นประเภทถ้วยมาด้วยเด็กๆอยากฟังไหมคะเราได้ถ้วยอะไรมาบ้าง อ่ะถ้าอยากฟังนั่งหลังตรงเลยลูก นะคะนี่คือถ้วยรางวัลชนะเลิศนะคะคะแนนรวมที่เราได้มาทั้งหมด นะคะอันนี้เป็นรางวัลรวมนะคะแล้วก็ยังมีถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภท เชียร์ลีดเดอร์นะคะเราก็ได้รับรางวัลมาอีก หนึ่งหมื่น บาทเช่นกันค่ะปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาจะมอบรางวัลให้กับเชียร์ลีดเดอร์นะคะ นักกีฬายืนเอามือไพล่หลังไว้ลูก เออหันหน้าไปหาเพื่อนๆของเราโชว์ให้เพื่อนเราดูอย่างเต็มที่เลย อ้าวยืนให้เข้มแข็งไว้เลย ดูไว้นะคะลูกเพื่อนเขาเก่งเดี๋ยวเราต้องเก่งให้ได้เหมือนกับเพื่อนเขานะคะ วันนี้เพื่อนให้เพื่อนเก่งก่อนนะคะและเดี๋ยวเราฝึก อ่ะ นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณครูจะให้คุณพ่อนะคะได้พูดคุยกับเด็กๆอ่ะเด็กๆนั่งหลังตรง เดี๋ยวเราจะดูซิคุณพ่อมีอะไรมาพูดคุยกับเราบ้างนะคะ
จะเล่นกีฬาเก่งเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆเขาต้องทำอะไรรู้ไหม ซ้อมหนัก ต้องซ้อมต้องเอาจริง นะครับเพราะนั้นที่ได้รางวัลเนี่ย เขาต้องซ้อม ทุกวันซ้อมบ่อยๆวันนี้จึงได้ชนะนะครับ และที่สองก็คือ ต้องเชื่อฟังคุณครู นะครับคุณครูสอน ต้องเต้นอย่างไร ต้องแข่งขันอย่างไร ทุกคนเชื่อฟังคุณครูดีมาก วันนี้เราจึงประสบความสำเร็จนะเพราะนั้นต้องร่วมมือกันเราก็ต้องซ้อมหนัก และเราก็ต้องเชื่อฟังคุณครูเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในนามของผู้บริหารคุณพ่อต้องขอบคุณคณะครูทุกคนนะครับที่ได้เหนื่อยได้ เสียสละเวลา ซ้อมเอาความสำคัญให้ความสำคัญกับลูกๆของเราจนประสบความสำเร็จในวันนี้ นะครับสามวันที่เราไปแข่งที่ฮาร์เบอร์มอลล์นะครับครูก็เหนื่อย นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ มาเชียร์กันทุกวันนะครับก็ต้องขอบคุณคณะครู คุณพ่อคุณแม่และพวกเราและนักกีฬาทุกคนและมีใครไปเชียร์อีกไหม มีใครไปเชียร์ไหมครับยกมือ มีไหมครับอ่าดีมากนะเราไม่ได้เป็นนักกีฬาแต่เราก็ไปร่วมเชียร์เพื่อนเพื่อนกันนะก็เป็นโอกาสดีนะครับเอาละวันนี้ก็ขอให้เรา ดูเพื่อนๆไว้พี่ๆไว้นะครับว่าพี่ๆเอาจริงเอาจังในการซ้อม พวกเราแต่ละคนก็ต้องเอาจริงเอาจังในการเรียนในการที่เราจะทำสิ่งที่เราถนัดนะครับใครถนัดร้องเพลงก็ร้องให้เก่งๆนะครับใครถนัดในด้านการเรียน เรียนให้เก่งนะครับเอาละวันนี้ก็ขอ แม่พระนะครับได้ตอบแทนน้ำใจดี ของลูกๆทุกคนของครูทุกคนของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้สละเวลา ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรานะครับก็ขอแม่พระได้อวยพรทุกคนเอาละครับสวัสดีพวกเราทุกคนนั่งตรงๆสวัสดีครับ